โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Happy Dummy นะครับหลังจากที่เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปแจก True Money Wallet จำนวน100 บาทเนาะก็ยังไม่มีคนกดไลค์ถึง70ไลค์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแจกเหมือนเดิมนะครับตัวที่ผมถอนไปเมื่อวาน 1,000 บาทนะครับน่าจะเข้าวันนี้นะครับแล้วผมจะเอามาแจกคนดูคลิปวิดีโอนี้ขอ60แล้วกันนะขอ60ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์อั่งเปาไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับถ้าคนดูอยากได้และใครที่อยากเล่นนะครับอยากหาตังค์เพิ่มหารายได้เพิ่มนะครับ True Money Wallet หรือว่าหาเงินเติมเกมก็เกมนี้ครับ Happy Dummy นะครับตัวอย่างผมแนะนำเพื่อนไปเมื่อวาน12 คนผมก็ได้มา 8,400 coin นะครับ 8,400 coin เนี่ยก็เกือบ100 บาทแล้วครับคนดูและบัตร TM ที่ผมแลกไปเมื่อวานเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเข้าไปเอาบัตร TM แล้วก็ไปเติมเข้า True Money Wallet นะครับคนดูและก็จะเอามาแจกคนดูนะครับเพียงแค่คนดูดูคลิปวิดีโอนี้ทำตามผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับเรามี coin เท่าไหร่วะเมื่อวาน 50,000 มั้งตอนนี้วันนี้ผมได้มาหมื่นกว่าเห็นปะโอเคครับคนดูหลังจากที่เราแลกเมื่อวานนะครับกดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อจะไปเอาไอ้ตัวที่เราแลกโอเคครับคนดูหลังจากที่มันได้เข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับตรงบันทึกตรงนี้นะครับที่ผมแลกเมื่อวานนะครับเงินก็เข้าแล้วเห็นปะเงินเข้าไม่ใช่ว่าเป็นยอดเงินนะมันจะให้รหัส14หลักแบบนี้นะครับแล้วเราก็คัดลอกนะครับคัดลอกรหัส14หลักตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็ไปเข้าแอป True Money Wallet ครับคนดูหลังจากเราเข้าแอป True Money Wallet นะครับคนดูเราก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีแล้วก็กดเข้าไปตรงบัตรเติมเงิน True Money นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็รหัส14หลักมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็กดถัดไปกดยืนยันเงินก็จะเข้านะครับจำนวน750 บาทเห็นปะเงินเข้าแล้วนะครับและเงิน750 บาทเนี่ยโดนหักไป250เพราะเราเอาบัตร True มาเติมนะครับมันจะมีค่าธรรมเนียม250 บาทเห็นปะเนี่ยคนดูยอดจริงก็จะได้750 บาทและเงิน750 บาทผมจะแจกคนดู100เหมือนเดิมครับใครที่อยากได้นะครับก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้60ไลค์นะครับมีเวลา3วันเท่านั้นนะครับกำหนด3วันนะครับถึงจะได้นะครับถ้าเลย3วันไปผมก็จะไม่แจกถือว่าโมฆะนะครับสำหรับการแจกของเราโอเคครับคนดูและใครที่ยังไม่เล่นเกมนี้ยังไม่ดาวน์โหลดเกมนี้ก็รีบไปดาวน์โหลดมาครับเพราะว่ามันทำยอดเงินให้ผมเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับดู coin ทั้งหมดที่ผมได้นะครับยอดเงินทั้งหมดที่ผมได้22ล้านนะครับ22ล้านก็ตกประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ 220,000 บาทประมาณนี้ครับคนดูเห็นปะผมได้ coin โคตรเยอะนะครับสำหรับเกมนี้วิธีการเล่นเกมนี้ก็จะมีลูกเล่นในนี้เพียบเลยนะครับเป็นไพ่นะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถเล่นได้และตอนนี้ก็ยังมีเพชรด้วยห้องเพชรนะครับสำหรับใครที่เล่นเพชรเนี่ยเราสามารถเอาเพชรที่เรามีเนี่ยไปแลกนะครับเนี่ยกับแอดมินนะครับทักเฟซทักไลน์เข้าไปนะครับแล้วก็ไปขอแลกกับเขานะครับแล้วก็มีภารกิจให้ทำนะครับรับแต่ละวันเนี่ย login แต่ละวันเนี่ยเห็นปะกดรับไปเลยปุ๊บนะครับชิ้นส่วนบัตร TM นะครับชิ้นส่วนบัตร TM นี่สำคัญนะผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเราสะสมครบ300ชิ้นส่วนเนี่ยเราก็จะแลกบัตร True Money จำนวน300 บาทได้นะครับเราแค่ login แล้วก็ทำภารกิจของเขาเฉยๆนะครับเราก็ได้นะครับเหมือนพวกนี้นะครับเห็นปะเราจะเล่นในแต่ละวันนะครับมันจะแจกในแต่ละวันบัตรชิ้นส่วน300เนี่ยจะ มี 6 ใบ แล้วก็บัตรชิ้นส่วน 90 มี 8 แล้วก็รายสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ละ 28 ใบนะครับมาเล่นดูดิ เล่นฟรีอ่ะคนดู และใครที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะครับก็สามารถแนะนำเพื่อนจะได้หัวละ 1,000 coin นะครับเพียงแค่คนดูนะครับกดเข้าไปตรง free coin หรือว่าเชิญตรงนี้เด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้กดคำว่าผูกและเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้กดใส่รหัสโค้ดครับรหัสโค้ดก็คือ JHRC572 คนที่ถูกใส่จะได้รับ300 coin และให้เพื่อน login เล่นอีก 10 มือวันถัดไปจะได้อีก 700 coin รวมกันก็จะเป็น 1,000 coin ใส่รหัสโค้ดอย่างเนี้ยนะครับถ้าใครแนะนำเพื่อนเก่งๆแต่ว่าใครที่เป็นสายเล่นอย่างเนี้ยมาทำภารกิจพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับ coin เนี่ยรายวันจะได้วันละ 50 coin รายสัปดาห์จะได้สัปดาห์ละ 120 coin นะครับก็มาเล่นนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับ coin เราก็สามารถแลกบัตรทรูได้และชิ้นส่วนก็สามารถแลกบัตรทรูได้ แล้วเพชรก็สามารถขายเป็นบัตรทรูได้ขายเป็นเงินได้โอ้ยเกมนี้มันน่าเล่นครับคนดูและใครที่ไม่มีคะแนนนะคะแนนสะสมไม่พอในการแลกนะครับในคะแนนสะสมตรงนี้เนี่ยคนดูคะแนนสะสมตรงนี้นะครับไม่พอนะครับทักเฟซทักไลน์ผมมานะครับผมรับเติมอยู่นะใครที่เป็นคนลาวเติมไม่เป็นผมรับเติมอยู่นะจ๊ะทักมาได้เลยโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้มันถึงกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปและเกมนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ